ตัวนี้นะคะจะเป็นเหล็กนะคะ เหล็กทอร์ชั่นบาร์นะคะ ก็ ตัวนี้จะเป็นของมิตซูไซโคนค่ะ จะมีข้างซ้ายกับข้างขวานะคะ จะเป็นสินค้าเก่าเก็บของร้านนะคะ อีกแล้วนะคะ เราจะขายตามสภาพเลยนะคะ เราจะไม่พ่นสีใหม่นะคะ เพื่อที่จะขายนะคะ ก็เดี๋ยวเรานำไปเซลล์กันลดสุดๆเลยนะคะ ตัวนี้ ก็รุ่นอื่นๆนะคะ ก็จะมีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้รีวิวนะคะ ก็ ลองไปดูนะคะ สภาพก็เหมือนกันอย่างนี้ค่ะ เป็นสินค้าใหม่นะคะ ไม่ใช่สินค้าเก่านะคะ แต่ว่าร่องรอยการเก็บก็จะนานนะคะ จะมีสนิมขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีผลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ดูใกล้ๆนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากจะแบบ คือขายตามสภาพเลยค่ะ ยังไงก็อย่างนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะคะว่าเราจะทำเซลล์กันเท่าไหร่นะคะ